รายการ Money Shot รู้ก่อนรู้ลึกรู้เท่าทันทุกเกมการเงินดำเนินรายการโดยยุทธนา กระบวนแสง สนับสนุนโดยพฤกษาเรียลเอสเตทบ้านเดี่ยวทาวน์เฮาส์คอนโดโทร1739หรือพฤกษา .com ช่วงรู้ก่อนรู้ลึกรู้เท่าทันทุกเกมการเงิน กลับเข้าสู่ช่วงสุดท้ายของรายการ Money Shot รู้ก่อนรู้ลึกรู้เท่าทันทุกเกมการเงินรายการ Money Shot โดยผมยุทธนา กระบวนแสงทางสวทคลื่นข่าวคุณภาพ FM 97 จันทร์ถึงศุกร์บ่าย 3 โมงถึง 4 โมงเย็นเราพบกันที่นี่นะครับอย่าลืมนะครับ2วิธีในการติดต่อกับเราโดยตรงวิธีแรกฮอตไลน์สายด่วน 0819849735 0819849735 วิธีที่2ง่ายๆผ่านทางแอปพลิเคชัน Line Line ID ของเราก็คือพิมพ์สัญลักษณ์ตัว A S I พิมพ์สัญลักษณ์ตัว A S I แล้วตามด้วยคำว่า Money Plus MONEYPLUS Money Plus ติดกันตรงตัวเชิญได้เลยนะครับและสำหรับโค้งสุดท้ายการลงทุนเพื่อลดหย่อนภาษีทางบลจ. CIMB Principal ขอแนะนำกองทุน LTF ก็คือกองทุนเปิด CIMB Principal Life หุ้นระยะยาวเน้นเลือกลงทุนรายตัวแบบ Bottom Up Stock Selection โดยกองทุนติดอันดับ 8 กองทุนที่ได้รับผลตอบแทนสูงสุดย้อนหลัง 5 ปีจากทั้งหมด 53 กองทุนในกลุ่ม LTF ซึ่งจัดอันดับโดย Morningstar นะครับ โดยสามารถสร้างผลตอบแทนได้สูงถึง 13.48% ต่อปี สนใจกองทุนเปิด CIMB Principal Life หุ้นระยะยาว สอบถามเพิ่มเติมได้ที่ 026869595 026869595 หรือ www.cimbprincipal.co.th เชิญเลยนะครับบางจากปิโตรเลียมจำกัดมหาชนรับมอบประกาศเกียรติคุณองค์กรส่งเสริมอารยสถาปัตย์แห่งปี 2559 นะครับในฐานะที่บางจากเป็นองค์กรที่ส่งเสริมสนับสนุนการทำคุณประโยชน์ทางด้านอารยสถาปัตย์เพื่อให้ผู้พิการผู้สูงอายุและคนทั้งมวลร่วมรณรงค์ส่งเสริมสังคมดีในงาน Thailand Friendly Design Expo 2016 จัดโดยมูลนิธิอารยสถาปัตย์เพื่อคนทั้งมวลณ ห6 Impact เมืองทองธานีเมื่อเร็วๆนี้ก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะครับบลจ.กสิกรไทยแจ้งข่าวดีครับเตรียมควักกระเป๋าจ่ายปันผล2กองทุนต่างประเทศรวมแล้วกว่า215ล้านบาทนะครับกองที่ว่าได้แก่กองทุนเปิด KUS ดัชนี NDQ 100ในอัตรา25สตางค์ต่อหน่วยและกองทุนเปิด K China หุ้นทุนในอัตรา20สตางค์ต่อหน่วยนะครับโดยจะจ่ายพร้อมกันในวันที่14ธันวาคมนี้รวมมูลค่าเงินปันผลทั้งสิ้นกว่า 215 ล้านบาทนะครับถ้าสนใจ 2 กองนี้ของบลจ.กสิกรไทยสอบถามเพิ่มเติมได้ที่ธนาคารกสิกรไทยทุกสาขาหรือ K Access Contact Center 026733888 026733888 นะครับคุณผู้ฟังครับงานนี้นะครับพลาดไม่ได้เลยงานโค้งสุดท้ายของปีวางแผนภาษีกับ LTF และ RMF นะครับจัดโดยตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยและโครงการให้เงินทำงานผ่านกองทุนรวมนะครับงานจะมี2วันเสาร์ที่17และอาทิตย์ที่18ธันวาคมนี้ 10 นาฬิกาถึง 17 นาฬิกาที่หอประชุมสุกรีแก้วเจริญอาคารตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยชั้น 3 อาคาร B ถนนรัชดาภิเษกนะครับงานนี้น่าสนใจมากๆช่วงนี้ผมเชิญอีกบลจ.หนึ่งที่จะเข้าไปร่วมงานในครั้งนี้ด้วยผมเชิญท่านรองกรรมการผู้จัดการอาวุโสสายงานพัฒนาธุรกิจและการตลาดบริษัทหลักทรัพย์จัดการกองทุนกรุงไทยจำกัดมหาชนนะครับคุณวิโรจน์ ตั้งเจริญให้เกียรติมาคุยกับเราด้วยในช่วงนี้ครับพี่วิโรจน์สวัสดีครับ
สวัสดีครับ คุณยุทธนาครับ
ในช่วงโค้งสุดท้ายของปีสำหรับคนที่เตรียมจะจัดพอร์ตการลงทุนเพื่อจะเกษียณอย่างมีความสุขโดยใช้เครื่องมือทั้ง LTF และ RMF เนี่ยพี่วิโรจน์จะมีคำแนะนำดีๆอะไรมาฝากในวันนี้ด้วยใช่ไหมครับ
ครับผมสำหรับท่านที่ตั้งใจนะครับจะวางแผนเก็บเงินออมวางแผนการลงทุนเนี่ยเพื่อเป้าหมายเราจะมีเงินสักก้อนหนึ่งเนี่ยไว้ใช้ตอนเกษียณอายุเนี่ยผมคิดว่ากองทุน RMF เนี่ยจะเป็นเครื่องมือที่ถือว่าดีที่สุดนะครับในการที่จะช่วยให้ท่านเนี่ยไปถึงเป้าหมายตรงนั้นได้
ทำไมกองประเภท RMF ถึงได้ตอบโจทย์มากที่สุดล่ะครับ
หลักๆเลยนะครับคุณยุทธนาครับเพราะว่า RMF เนี่ยจะมีนโยบายการลงทุนเนี่ยหลากหลายเพราะฉะนั้นเนี่ยเหมาะสำหรับที่เราจะมาทำเป็นรูปของพอร์ตการลงทุนจะต่างจาก LTF LTF เนี่ยนโยบายเนี่ยชัดเจนครับว่าเขาจะเอาเงินผู้ลงทุนเนี่ยไปลงทุนในตลาดหุ้นในเมืองไทย
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยความหลากหลายหรือการกระจายความเสี่ยงจะสู้ RMF ไม่ได้นะครับ
ครับ
ยกตัวอย่างอย่างเช่นอย่าง RMF ของ KTAM เองเนี่ยนะครับของเราเนี่ยมีทั้งหมด14กองทุน
มีตั้ง14กองเหรอครับ
14 กองนะครับ14 นโยบายเพราะฉะนั้นเนี่ยท่านนักลงทุนเนี่ยก็สามารถเลือกจัดสรรพอร์ตการลงทุนให้สอดคล้องกับระยะเวลาการลงทุนของเราที่จะไปถึงช่วงวันเกษียณหรือให้สอดคล้องกับความสามารถในการรับความเสี่ยงของผู้ลงทุนเนี่ยนะครับได้โดยใช้ 14 นโยบายของเรานะครับ
ครับ
แต่มันก็จะมีประเด็นที่นักลงทุนบอกว่าเอ๊ะแล้วเราจะไปจัดสรรยังไงมันมีตั้ง 14 นโยบายกองทุนผมแยกเป็นอย่างนี้ครับคุณยุทธนา
ครับ
สำหรับท่านที่มีองค์ความรู้เรื่องของการจัดสรรพอร์ตเนี่ยในรูปของการลงทุนเนี่ยถ้าท่านรับความเสี่ยงได้สูงท่านก็ดึงนโยบายที่มีความเสี่ยงตั้งแต่ระดับ 5 ขึ้นไปเนี่ยเยอะหน่อย
ก็เลือกกองที่มีความเสี่ยงระดับ5ขึ้นไปเยอะหน่อย
ใช่ครับแล้วก็ระดับที่ต่ำกว่า 5 ลงมาก็เป็นตัวผสมผสานเพื่อลดความเสี่ยงตามระดับความเสี่ยงที่เรารับได้
ทีนี้การมี RMF ให้เลือกหลากหลายประเภทเนี่ย
ครับ
อันนี้มันเอื้อต่อการโยกไปโยกมาได้ใช่ไหมฮะ
ถูกต้องครับ เพราะฉะนั้นท่านนักลงทุนก็สามารถสับเปลี่ยนการลงทุนเนี่ยให้สอดคล้องไปกับสภาวะตลาดหรือการลงทุนในแต่ละตราสาร ยกตัวอย่างอย่างเช่น ปัจจุบันตอนนี้ราคาทองคำเนี่ยตกลงมาเยอะ
ครับ
เพราะฉะนั้นก็อาจจะมีแค่บางส่วนนะควรจะมีด้วยซ้ำนะครับแต่ไม่ต้องเยอะเพื่อป้องกันความผันผวนของพอร์ต
อืม ครับ
เราคิดว่าทองคำเนี่ยควรอยู่ไม่เกินสัก 5% ถึง 10%
ยังไงก็ควรจะมีติดพอร์ตไว้บ้างนะครับ
ถูกครับ
สัก5หรือไม่เกิน 10% นะครับ
ใช่ครับ
พี่วิโรจน์บอกเราตั้งแต่ต้นแล้วนะครับว่าถ้าเราต้องการจัดพอร์ตการลงทุนเพื่อการเกษียณอย่างมีความสุขเนี่ยกองประเภท RMF เนี่ยน่าจะตอบโจทย์มากที่สุดนะครับ
ใช่ครับ
ผมก็เลยต้องหันไปแตะกอง LTF กันหน่อยแล้ว LTF ล่ะจริงๆเนี่ยประโยชน์ของกองประเภท LTF เนี่ยคืออะไรล่ะครับพี่วิโรจน์
ผมว่าชื่อของกองทุน LTF นะครับกองทุนรวมหุ้นระยะยาวงั้นชื่อก็จะบอกชัดเจนเลยว่าเหมาะสำหรับท่านนักลงทุนที่ต้องการจะลงทุนในตลาดหุ้น
<laughs> อืม
ทั้งจะเป็นมือใหม่มือเก่าเนี่ยผมคิดว่าตัวหุ้นระยะยาวเนี่ยกอง LTF เนี่ยจะช่วยในเรื่องของการลดทอนความเสี่ยงได้ด้วย
ครับ
เพราะว่ารัฐบาลหรือสรรพากรเนี่ยเขาให้สิทธิประโยชน์ทางด้านภาษี
อืม
เพื่อจูงใจเนี่ยให้คนเนี่ยลงทุนในหุ้น
ครับ
แต่ระยะยาวของนักลงทุนส่วนใหญ่เนี่ยคือซื้อเช้าขายบ่าย อันนั้นที่เช้านะครับแต่จริงๆแล้วเนี่ยการลงทุนในหุ้นเนี่ยในระดับระยะ3ปี5ปี7ปีเนี่ย
ครับ
ผมทำค่าเฉลี่ยย้อนหลังมานะครับ
อืม
ปรากฏว่ายิ่งยาวมากเนี่ยผลตอบแทนกลับดีกว่า
ยิ่งยาวยิ่งดี
ใช่ครับเพราะฉะนั้น
ลงทุนยิ่งยาวยิ่งดี
ถูกต้องนะแล้วความผันผวนเนี่ยมันก็จะลดทอนลง
นะเพราะฉะนั้นเกณฑ์ใหม่ของ LTF ที่ให้ถือยาวนานขึ้นเป็น7ปีปฏิทินเนี่ยตกลงดีหรือว่าไม่ดีกันแน่ครับ
ต้องเรียนตามตรงนะบอกว่าเป็นข้อดีมากกว่าข้อเสีย
เป็นข้อดีมากกว่าข้อเสีย
นะครับ ใช่ครับเพราะว่า2เรื่องย้ำท่านผู้ฟังอีกทีนึงนะครับ1ผลตอบแทนในระยะยาวเนี่ยดีกว่า
ครับ
จากค่าเฉลี่ยในอดีตอันที่2ลดความผันผวนด้วย
ระยะยาวดีกว่านะครับ
ใช่ครับ
แล้วตกลงครับพี่วิโรจน์คุยมาถึงตอนนี้แล้วเนี่ยฟังดูแล้ว RMF ก็ดีนะตอบโจทย์ปลายทางเพื่อการเกษียณ
ครับ
ในขณะที่ระหว่างทางเนี่ยการลงทุนในหุ้นระยะยาวด้วย LTF เนี่ยก็ตอบโจทย์หลายอย่างคำถามคือว่าเราควรมีทั้ง
ครับ
LTF และ RMF อย่างนั้นหรือเปล่าพี่วิโรจน์
ประเด็นแรกเนี่ยผมอยากให้ท่านเนี่ยวางแผนการออมการลงทุนให้ดีถ้าเรากันเงินไว้พร้อม
ครับ
สำหรับการลงทุนในระยะยาวผ่านทั้ง LTF RMF เนี่ยเราควรจะมีทั้ง2กองทุน
ครับ ควรจะมีทั้งสองใช่ไหมฮะ
ควรจะเลยฮะ
ไม่ต้องรักพี่เสียดายน้อง
ไม่ควรนะเพราะพี่น้องคู่นี้เนี่ยจะเป็นพี่น้องที่ช่วยสร้างเราทั้งด้านของผลตอบแทนจากการลงทุนแล้วก็บริหารเงินเตรียมตัวเพื่อการเกษียณเนี่ยให้เราด้วย
ควรจะคว้าควรจะรวบไปทั้งคู่เลย
ครับ ใช่ครับ
ทั้ง LTF และ RMF นะครับ
ใช่เลยครับ
ทีนี้ครับขอขยับมาดูกรณีตัวอย่างจากทางบลจ.กรุงไทยซะหน่อยได้ไหมครับเห็นว่าช่วงนี้เตรียมแล้วที่จะมีการนำเสนอกอง
ครับผม
LTF และ RMF ใหม่ออกมาเป็นทางเลือกสำหรับผู้ลงทุนเหรอครับ
ครับก็ช่วงโค้งสุดท้ายนี้ครับสำหรับกองทุน LTF เนี่ยของทางบลจ.กรุงไทยนะครับ KTAM เราเตรียมเปิดกองทุนเปิดกรุงไทย Selective หุ้นระยะยาว เป็นกองทุนที่มุ่งลงทุนในตลาดหุ้นทั้งในตลาดหลักทรัพย์ แล้วก็ในตลาด MAI
อืม
เราจะโฟกัสมากนะครับ
ครับ
เพราะว่าจะเลือกหุ้นตามธีมของเศรษฐกิจเลย เพราะฉะนั้นการกระจายพอร์ตการลงทุนเนี่ยอาจจะไม่ได้มาก
ครับ ครับ
กองที่ 2 ก็คือกองทุนเปิดกรุงไทยเซ็ต50 RMF
ครับ กองที่2เป็นกอง RMF นะครับ
ใช่ครับ ก็เป็นกองทุนที่เป็นลักษณะ Passive Fund
ล้อไปตามเซ็ต50นะครับ
ใช่ครับ คุณยุทธนา
เอาละครับผมย้อนกลับไปทีละกองนะครับเพราะว่าเปิดตัวทีเดียว2กองเลย
ครับ ครับ
เป็น L ซะ1เป็น R ซะ1นะครับ
ครับ
สำหรับกองทุนเปิดกรุงไทย Selective หุ้นระยะยาวชื่อย่อจำง่ายมากเลยนะครับ KTSE LTF ของบลจ.กรุงไทยนะครับ
ครับ
กองนี้มีจุดเด่นตรงไหนผมขอไม่เกิน3ข้อครับ
ข้อที่1เนี่ยผู้จัดการกองทุนเนี่ยจะคัดสรรหุ้นที่สอดรับกับทุกช่วงของเศรษฐกิจ อย่างปีนี้คาบเกี่ยวไปถึงปีหน้าเนี่ยเรามองว่าทิศทางตลาดหุ้นเนี่ยมีโอกาสปรับขึ้นไปได้ถึงระดับประมาณ 1,686 จุด
ครับ อืม
โดยตัวนำของกลุ่มอุตสาหกรรมเนี่ยน่าจะเป็นกลุ่มรับเหมาก่อสร้าง
ครับ
ซึ่งมันเชื่อมโยงกับนโยบายทางภาครัฐ
ครับ
สอดคล้องกับนโยบายที่เราพยายามจะกระตุ้นการท่องเที่ยวเราก็จะมีกลุ่มที่เกี่ยวเนื่องกับการท่องเที่ยว
ครับ
การจับจ่ายใช้สอยกับมาตรการที่กระตุ้นเศรษฐกิจผ่านการให้ผู้ลงทุนเนี่ยบริโภคมากขึ้นงั้น
ครับ
กองทุนประเภทเนี่ยในช่วงระยะเวลาปลายปีนี้ถึงปีหน้าเนี่ยเราก็จะเน้นอยู่ใน3กลุ่มนี้
ครับ ครับก็คือกลุ่มรับเหมากลุ่มท่องเที่ยวกลุ่มเพื่อการบริโภคพวกคอน
แต่
sumer ต่างๆใช่ไหมครับ
ใช่ครับ แล้วก็ประเด็นที่2นะครับคือกองทุน KTSE LTF นี้เนี่ยเราไม่มีนโยบายจ่ายเงินปันผล
ไม่จ่ายเงินปันผลและดียังไงครับ
ก็หมายความว่าผลตอบแทนที่ได้จากการลงทุนเนี่ยก็จะถูกนำไปลงทุนต่ออย่างต่อเนื่อง
จะได้เพิ่มพูนเพิ่มขึ้นมาด้วย
ใช่ครับ ประเด็นที่3คือกองทุนนี้เป็นกองทุนประเภท Active Fund
ครับ
หมายความว่าตัวกองทุนนี้ไม่ได้มุ่งหมายที่จะทำผลตอบแทนเนี่ยให้ได้ตามดัชนีตลาดหลักทรัพย์แต่เรามุ่งทำผลตอบแทนเนี่ยให้ได้ดีกว่าในตลาดหลักทรัพย์
ครับ กองนี้เป็น Active Fund ด้วยนะครับ
ครับ
สำหรับกองทุนเปิดกรุงไทย Selective หุ้นระยะยาวหรือว่า KTSE LTF นะครับ
ครับ
LTF กองใหม่ของบลจ.กรุงไทยนะครับกองนี้เหมาะสำหรับผู้ลงทุนกลุ่มไหนครับพี่วิโรจน์
ครับผม เหมาะสำหรับผู้ลงทุนที่รับความเสี่ยงได้สูงต้องสูงกว่าปกติเพราะว่าการกระจายการลงทุนของ KTSE LTF เนี่ยจะน้อยกว่ากองทั่วไป
ครับ
คือกระจุกตัวกับหุ้นแต่ละตัวแต่ละกลุ่มซึ่งจะแตกต่างจากกองทุนที่เป็น Passive Fund อย่างเช่น LTF Set 50 ของ KTAM
ครับนี่คือกองแรกนะครับกองออกใหม่กองแรกนะครับ
ครับ
ขยับมาดูอีกกองนึงครับกองทุนเปิดกรุงไทยเซ็ต50 RMF ของบลจ.กรุงไทยกองนี้มีจุดเด่นตรงไหนเช่นเดียวกันนะครับขอไม่เกิน3ข้อเช่นกันครับ
ข้อแรกนะครับเป็นกองทุนที่ ผู้ลงทุนเนี่ยสามารถติดตามผลตอบแทนจากการลงทุนเนี่ยได้ง่ายเพราะว่าผลตอบแทนจากการลงทุนของ KT Set 50เนี่ยก็จะเคลื่อนไหวไปตาม Set 50 หรือ Set 50เนี่ยของตลาดหลักทรัพย์
ดูง่าย
ดูง่ายฮะติดตามผลการลงทุนง่ายคาดการผลตอบแทนได้ง่าย
ครับ อ่า
เรื่องที่2เนี่ยกองทุนนี้เนี่ยจะมีความเสี่ยงสอดคล้องกับตลาดคือไม่ได้มากกว่า
ครับ
หรือไม่ได้น้อยกว่าเพราะว่าเป็นกองทุนที่ลงทุนหุ้นเนี่ยตามสัดส่วนของตลาดหลักทรัพย์อันที่3ก็คือเป็นอีกเครื่องมือหนึ่งง่ายสำหรับในการจัดพอร์ตการลงทุน
อืม
เพราะว่าอย่างเช่นถ้าผู้ลงทุนเนี่ยต้องการจะลงทุนในหุ้นไทย 30% ท่านก็ไม่ต้องไปกังวลว่าเอ๊ะเราจะเลือกนโยบายหุ้นจะเอาหุ้นขนาดใหญ่ดีหรือว่าจะหุ้นขนาดเล็กดี
ครับ
จะเอาหุ้นที่แบบประเภทกระจายมากหรือกระจายน้อยดี
อืม
ท่านใช้วิธีตัดสินใจใช้ตัว KT Set 50 RMF เนี่ยเป็นตัวแทนของทั้งตลาดได้เลย
ครับ
ผลตอบแทนก็จะสอดคล้องรับไปกับการเคลื่อนไหวขึ้นลงครับ
และกองนี้เป็นสไตล์ Passive Fund เนี่ยค่าธรรมเนียมก็จะต่ำหน่อยหรือเปล่าครับ
ใช่ครับก็จะต่ำหน่อย
เอาละครับทั้ง2กองนี้นะครับทั้ง LTF กองใหม่และ RMF กองใหม่ของบลจ.กรุงไทยนะครับจะเสนอขายจนถึงเมื่อไหร่เงื่อนไขในการลงทุนเป็นยังไงบ้างครับพี่วิโรจน์
ครับก็กองนี้นะครับก็จะเริ่มเปิดเสนอขายตั้งแต่วันพรุ่งนี้นะครับ
ครับ
วันที่ 13 ธันวาคมจนถึงวันที่ 21 ธันวาคม 2559 นี้นะครับ
ครับ
ก็ IPO ที่ 10 บาทนะครับ
ครับ
จองซื้อขั้นต่ำเพียงแค่ 500 บาท
จองซื้อขั้นต่ำแค่500บาทเท่านั้นเหรอครับ
นะ ใช่ครับครับท่านผู้ลงทุนสามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ call center ของ KTAM นะครับ
ครับ
ที่เบอร์ 026861000 ครับ
026861000 นะครับ
ครับ
026861000 นะครับ
ครับ
เบอร์ของบลจ.กรุงไทยหรือว่า KTAM นั่นเองนะครับ
ครับผม
ทีนี้ครับขยับไปถึงงานโอ้โหงานโค้งสุดท้ายของปีเลยนะครับ
ครับ
งานโค้งสุดท้ายของปีที่จัดขึ้นโดยตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยและโครงการให้เงินทำงานผ่านกองทุนรวมนะครับโครงการโค้งสุดท้ายของปีวางแผนภาษีกับ LTF RMF เสาร์ 17 และอาทิตย์ที่ 18 ธันวาคมนี้ 10 น.ถึง 17 น.ที่อาคารตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยถนนรัชดาภิเษกนะครับ KTAM แน่นอนพลาดไม่ได้ที่จะไปร่วมในงานนี้ด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ครับผมเราก็จะไปออกบูธในงานด้วยเช่นกันครับ
ครับพี่วิโรจน์ขึ้นเวทีด้วยใช่ไหม
ครับผม
ขึ้นเวทีช่วงไหนยังไงบ้างครับ
ครับก็ของทาง KTAM นะครับเราก็จะมีขึ้นบรรยายนะครับให้ความรู้กับผู้ลงทุนนะครับทั้ง2วันนะครับในวันเสาร์เนี่ยก็จะคุยในเรื่องของกองทุนเด่นนะครับ LTF RMF เนี่ยที่ทาง
ครับ ครับ
KTAM มาเรียนนำเสนอนะครับในเวลาบ่ายโมง
ครับ
นะครับ
อันนี้คือวันเสาร์ที่17บ่ายโมงนะครับ
ใช่ครับ
ครับ
ส่วนในวันอาทิตย์ที่ 18 ธันวาคมเนี่ยนะครับช่วงเวลา 10 โมงถึงเที่ยงนะครับก็จะเป็นเรื่องของการเสวนา LTF RMF Talk
ครับ ครับ
อัปเดตภาษีเกณฑ์ใหม่เลือกกองทุนให้โดนใจ
พี่วิโรจน์ขึ้นเวทีกับใครบ้างครับ
นะครับ ครับก็จะมีทั้งคุณธนัทศรีลวรางกูลนะครับเป็นเจ้าของเพจดังนะครับด้านการลงทุนคลินิกการลงทุนของกองทุน
อ๋อ คุณธนัทศิริวรางกูลหรือหมอนัทใช่ไหมครับ
ใช่ครับท่านหมอนัทครับ อีกท่านหนึ่งก็จะเป็นคุณถนอมเกตเอมครับ
อ๋อคนนี้คนรู้จักกันทั่วบ้านทั่วเมืองในนามของแท็กบักหนอมใช่ไหมครับ
ถูกต้องครับก็จะเป็นผู้เชี่ยวชาญทั้งคู่นะครับที่จะมาไขความกระจ่างนะครับอัปเดตในเรื่องของแล้วเราจะบริหารภาษีอย่างไรดีสำหรับในเรื่องของเกณฑ์ภาษีในปีนี้และก็ปีหน้านะครับ
ครับ นี่คือสัมมนา LTF RMF Talk อัปเดตภาษีเกณฑ์ใหม่เลือกกองให้โดนใจ 10 นาฬิกาถึง 12 นาฬิกาในวันอาทิตย์ที่ 18 ธันวาคมนี้นะครับ
ครับผม
เพราะฉะนั้นเนี่ยน่าสนใจจริงๆสำหรับงานนี้นะครับโค้งสุดท้ายของปีสัมมนาวางแผนภาษีกับ
ครับ
LTF และ RMF 17 และ 18 ธันวาคมนี้ที่ตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยนะครับจะฝากอะไรเพิ่มเติมไปยังผู้ลงทุนครับอยากให้ใครบ้างไม่ควรพลาดที่จะมาร่วมงานในครั้งนี้ครับพี่วิโรจน์ครับ
ครับก็สำหรับท่านนักลงทุนนะครับที่วางแผนอยู่แล้วนะครับว่าปีนี้ยังไงยังไงเราก็ต้องเลือกลงทุนใน LTF RMF เนี่ยการที่ได้มีโอกาสมาที่งานในช่วงวันเสาร์ที่ 17 ถึงวันอาทิตย์ที่ 18 เนี่ยผมคิดว่าท่านก็จะได้พบกับทางเลือกในการลงทุนเนี่ยหลากหลายบลจ.จริงๆนะครับนอกจากจะเป็นบลจ.ของ
ครับ
KTAM แล้วนะครับก็จะมีบลจ.อื่นเข้าร่วมอีกทั้งยังมีการเสวนาที่ผมคิดว่าเป็นประโยชน์ให้ความรู้กับผู้ลงทุนแล้วก็ในเรื่องของการตัดสินใจเพื่อการลงทุนเนี่ยก็อยากจะให้ท่านเนี่ยพิจารณาให้รอบคอบผลการดำเนินงานของกองทุนในอดีตก็เป็นส่วนสำคัญแต่มันจะไม่ได้สะท้อนผลการงานในอนาคตเพราะฉะนั้นเราก็จะมีเกณฑ์หลักๆง่ายๆที่ฝากท่านก็คือ
อืม อืม
1 เลือกกองทุนให้นโยบายตรงกับความต้องการของท่าน
ครับ
อันนั้นเป็นประเด็นสำคัญ 2 เลือกกองทุนที่มีผลการดำเนินงานที่ดีต่อเนื่อง
อืม
นะครับ
ครับ
3 ถ้าเป็นไปได้ปีหน้าปีใหม่อยากให้ทุกท่านให้ของขวัญกับตัวเองโดยการเริ่มวางแผนการออมแบบต่อเนื่องแบบ
อืม
saving plan แทนที่เราจะซื้อช่วงปลายปีซะทีเดียวก็อยากจะแนะนำให้ท่านซื้อแบบต่อเนื่องสามารถลงทุนผ่าน
อา ครับ
KTAM ได้ทั้งตัดบัญชีเงินฝากออมทรัพย์และก็ตัดบัตรเครดิตเป็นรายเดือนได้ครับ
ดีครับดีครับเอาละครับวันนี้ขอบคุณอย่างสูงเลยครับพี่วิโรจน์ครับ
ครับผมครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ ครับคุณวิโรจน์ ตั้งเจริญรองกรรมการผู้จัดการอาวุโสสายงานพัฒนาธุรกิจและการตลาดบริษัทหลักทรัพย์จัดการกองทุนกรุงไทยจำกัดมหาชนนะครับถึงความน่าสนใจและไฮไลท์ที่จะเกิดขึ้นในงานนี้โค้งสุดท้ายของปีวางแผนภาษีกับ LTF RMF เสาร์ 17 และอาทิตย์ 18 ธันวาคมนี้ 10 นาฬิกาถึง 17 นาฬิกาที่อาคารตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยนะครับคุณผู้ฟังครับไทยและนาคาจัดโครงการ 70 เส้นทางแห่งความทรงจำสนับสนุนการท่องเที่ยวไทยพร้อมเพิ่มรถใหม่นิสสันอัลเมร่ากว่า 200 คันนะครับสนใจโทรเลยครับที่ไทยและนาคา 1647 1647 หรือ www.
www.thailenaka.com เที่ยวให้สนุกมีความสุขกับการพักผ่อนนะครับถ้าจะไปเขาใหญ่ครับต้องที่เขาใหญ่แฟนตาซีรีสอร์ทเพิ่มประสบการณ์อันแสนประทับใจผสมผสานกับความเป็นธรรมชาติและความแปลกใหม่ไม่ซ้ำใครด้วยบ้านพักสไตล์โดดเด่นบ้านโดมสะดวกสบายพร้อมกิจกรรมเพิ่มความสนุกสนานกับเครื่องเล่นหลากหลายและสวนน้ำไดโนเสาร์แฟนตาซีล้านปีที่เขาใหญ่แฟนตาซีรีสอร์ทที่ที่ทำให้เราได้อยู่ด้วยกันมากขึ้น 088 504 9991-3 088 504 9991-3 หรือ www.khaoyaifantasi.com นะครับและช่วงนี้ครับขอบคุณบลจ.ทาลิส 02 015 0222 02 015 0222 เอาละครับคุณผู้ฟังครับทั้งหมดนี้คือรายการ Money Shot รู้ก่อนรู้ลึกรู้เท่าทันทุกเกมการเงินโดยผมยุทธนา กระบวนแสงจันทร์ถึงศุกร์เราพบกันที่นี่เสาร์และอาทิตย์พบกันทาง FM 101 ในรายการ Money Plus ตั้งแต่บ่าย 3 โมงเป็นต้นไปนะครับและอย่าลืมไปดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน Money Plus ของเราด้วยจะได้เอาไว้ฟังรายการของเราทั้งสดและย้อนหลังได้โดยไม่เสียค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นวันนี้เวลาหมดแล้วนะครับผมยุทธนากลับมาใหม่พรุ่งนี้ส่วนช่วงหน้ารายการ Make Money โดยพี่นิดธนพงษ์มีทองรออยู่ครับ ช่วงรู้ก่อนรู้ลึกรู้เท่าทันทุกเกมการเงิน รายการ Money Shot รู้ก่อนรู้ลึกรู้เท่าทันทุกเกมการเงินดำเนินรายการโดยยุทธนา กระบวนแสง สนับสนุนโดยพฤกษาเรียลเอสเตทบ้านเดี่ยวทาวน์เฮาส์คอนโดโทร1739หรือพฤกษา .com